ผมจะพารถดำทรงใต้รถดำ ทางใต้รถดำแบบใต้นะครับผู้ชมครับ เป็นทรงใต้ๆนะผมจะพาผมวิ่งขึ้นเหมืองดูมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเราไปดูกันได้เลยครับ ผม เดี๋ยวพาไปลอง map ใหม่ด้วยเดี๋ยวพาไปลองเหมือง map ใหม่ด้วยเอ้ย map เหมืองนะก็สวยเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปลองนะผมแต่ว่าวันนี้ขอยัดลอง map นี้เลยแล้วกันนะผม ไปกันเลย ขออนุญาตลอง map นี้กันเลยนะครับผมครับ ลองกันเลย <laughs> ผมพูดอะไรปะเนี่ย เอาไม่ถูกด้วยว่าคันไหนวะนี่ไง ไปเห็นบีบูเลยไปเห็นบีบูดีครับผมก็ถ้าเป็นอันนี้มันก็ต้องเป็นกระทะขอบแล้วกันเอ้ยกระทะขอบนะครับผมดีเลยเปลี่ยนสีได้ปะดีเปลี่ยนข้างในได้นะผมนี่มันต้องพ่อหนุ่มนี้ ผมบอกแล้วว่ามันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ครับผมไอ้หนุ่มสีเขียวครับไอ้หนุ่มทรงใต้นะครับผมนี่ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้จริงๆครับคุณผู้ชมครับนะเรามีอีกคันไหมเนี่ยมีคันเดียวนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองวิ่งขึ้นเหมืองดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับพร้อม ดึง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  ดึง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  ไปครับไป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  เหมืองครับเหมืองวิ่งขึ้นเหมืองแล้วครับวิ่งขึ้นเหมืองเลย ไปครับไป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  สามชาติยาวๆสามชาติยาวๆสามชาติยาวๆเลยครับผม ขอลั่นๆได้ปะขอลั่นๆตรงปั๊มได้ปะ เฮ้ยมันไม่เห็นลั่นเลยวะเอาลั่นๆดิ นี่มีคนขอสามชาติแล้วผม รถด่วนเมืองภูเก็ตนี่ รถทางใต้นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยมีใครมีคนดูอยู่ภาคใต้ปะเนี่ย มีคนดูผมอยู่ทางภาคใต้ปะเนี่ยลูกพี่ เยอะพัวไอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้นไปวะเนี่ย มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลยไปกันเลยครับไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลย มาเลยครับมากันเลยซิงซิงจวดครับผมสวดซิงซิงครับผม เย้เวลาเลี้ยว พัว เวลาผ่อนมันตุ๊ผมชอบนะผม ผมชอบไฟข้างล่างนี้มากเลยมันสวยดีนะครับ สีสวยดีไม่ต้องแบบปุ๊บปุ๊บพับพับนะเป็นสีแบบนี้สวยนะผม ดีเดี๋ยวผมพาไปวิ่งเหมืองวิ่งเหมืองทางเหมืองทางเหมือง เด มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไปครับไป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  ขออนุญาตซิ่งนะตอนนี้ยังซิ่งไม่ได้ตอนนี้โค้งเยอะโค้งเยอะ พัว โอ้ย ไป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  ไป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  ไปครับไป หมดแล้วครับโอ้โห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  โอ้ โห ดูการลงเดินเข้าเด้ เด้มาดูคนเด้ โว้โว้โว้ เด้ เด้โอ้โห โอ้ โว้โว้เด้ ผมชอบการขึ้นเนินมากนะครับเลย เด้โห โอ้โหโว้ ดีครับดีดีโอ้โหพัว อยู่เลยครับผม อยู่เลยครับผม เดี๋ยวไปเอาดินก่อนละกันนะครับผมไปเอาดินก่อนละกันนะครับเดินทางกันเลยครับผม เอ๊ะอันนี้มันต้องรถหนักมันต้องชั่งน้ำหนักรถเปล่ามันไม่ต้องชั่งเข้าก็ได้ไม่ใช่เหรอ ไปแล้วครับไปเลย ปื๊บปื๊บปื๊บ โห เสียงผ่อนมันสุดยอดมากเลยอุ้ยทำไมรถมันเลี้ยวไม่ทันวะ ผมงงมากเลยนี่ครับรถดำส่งใต้ครับผม เด้อรถดำส่งใต้ คนดูชอบสามชาตินะครับผม ผมก็จัดสามชาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่รถใต้ถังไม่ใช่รถใต้ถัง โอ้โหเฮ้ยทำไมรถมันเลี้ยวไม่ทันอย่างนั้นวะเนี่ยผมงงนานมากเลยเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ย ชึบชึบ ชึบ ไปครับไปไปโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่ได้อีก ผมงงมากเลยรถเลี้ยวไม่ทันเฉยเลย ไปดีพี่ไปดีไปดีไปดี ไปดีไปดี ไปครับวันนี้มุมมองภายในนะผม โอ้โห ไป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  ไฟสว่างมากนะมุมมองภายใน มาครับผมมาครับ โบโบ ไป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  ไปครับไป ผู้ว่า ไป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  โอ้ ทำไมทางมันมายากอย่างนี้วะคุณผู้ชม เดม โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดเด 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 เด โอ้โหรถเลี้ยวช้ามากรถเลี้ยวยากมาก ชนแล้วจะดีคนดูบอก มึงขับรถบ้าอะไรไม่ดูทางเลย ขับรถบ้าอะไรไม่ดูทางเลยนะผมคนดูบอก ขับอย่างนี้เป็นของจริงตายไปตั้งนานแล้ว เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เยอะพัวโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอลูกพี่ โอ้โหแล้วอะไรมึงเนี่ยโอ้ย ไอ้นี่ไม่รอดสักลายเนี่ยเห็นไหม คุณดูเห็นไหม ไม่รอดสักลายอ่ะ แล้วคิดว่ารถเรามันจะรอดไหมน่ะ ไม่รอดสักลายอ่ะ ที่เห็นกองอยู่นะไม่รอดสักลาย เอาหินครับเอาหิน เอาหินครับเอาหินครับเอาหินเลยครับเอาหินเลย หินมันอะไรวะนี่หรอ ใช่ปะเนี่ยใช่หินปะเนี่ย อ๋อใช่ก็ได้ใช่ก็ได้ใช่หินก็ได้อะ หินก็หิน โอ้โห คิดว่ามันจะออกตัวได้ปะเนี่ย โอ้โหผมขึ้นเนินไม่น่าไหวละ โอ้โหส่งใต้เหรอ โอ้โหไม่น่าไหวอะคุณผู้ชม โอ้โหนี่แค่เดินหน้าเฉยๆก็จะตายแล้วเนี่ยอุ้ย ดูเครื่องดิดูเครื่องดิ อุ้ยเครื่องสวยมากเครื่องสวยมาก โอ้เดินแค่เดินหน้าเฉยๆก็ไม่ไหวแล้วนะผม โอ้โหเพราะว่ามันไอ้ข้างหน้านี่มันคือ โอ้โห เลี้ยวไม่ได้เลยว่ะ อุ้ย พี่ไม่ไหวแม้แต่นิดเดียวเลยเหรอ เอาแล้วไปเอาข้างหลังออกทำไมนะเนี่ย ไม่ไหวแม้แต่นิดเดียวเลยว่ะคุณผู้ชม เอาเผื่อมันขึ้นไหวเผื่อมันขึ้นไหวเผื่อมันขึ้นไหว เผื่อมันขึ้นไหวเอายังไงครับยังไงครับพวงเดียวครับยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับผม ยังไงครับโอ้ฟังเสียงเลยโอ้ยังไงครับ ไม่ไหว <laughs> ไม่รอดสักลายอะ <laughs> ไม่รอดสักลายอุ้ยลื่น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  โอ้โห โอ้ไม่รอดสักลายเลยว่ะคุณผู้ชม เอ้า ผมไม่รอดสักลายอะ ไม่รอดสักลายอะ อย่าพยายามที่สุด อย่าพยายาม อย่าพยายามที่สุดอย่าพยายาม นะผม โอ้โหมันไม่ไหวเลยว่ะคุณผู้ชมอ่ะลองมาอีกรอบลองมาอีกรอบนะ ลองมาอีกรอบนะ อันนี้เอาแค่แม่อย่างเดียวนะผมเอาแค่แม่อย่างเดียวเองนะเนี่ย ไหนดูดิ แค่แม่อย่างเดียวเองนะ โอ้ โอ้โอ้โห โอ้โห โว้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอายังไหวอยู่เว้ย เอายังไงคุณผู้ชม ขอเอามุมมองนี้เลยกันจะได้ไม่ต้องชนเนาะ เพราะมันชนบ่อยซะเหลือเกิน โอ้เหยียบสุดเลยอ่ะ นี่คือจอมยุทธเด็ก <laughs> ไม่ใช่จอมแห โอ้โห โอ้เหยียบสุดเลยครับเร่งกระแทกสุดเลยนะผม โอ้ โว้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  โว้โว้ยังไงครับยังไงยังไง โอ้โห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 อุ้ย สุดจริงสุดจริงคุณผู้ชมสุดจริงสุดจริงประหลัดแจ้คุณผู้ชม โอ้โห นี่เอาแค่แม่นะครับผมแต่ก็ไหวนะแค่แม่แต่ลูกเอาไม่ไหวนะครับผม ถ้าลูกด้วยไม่ไหวนะครับ โอ้โหหลุม โอ้โหโคตรต่ำอ่ะโคตรต่ำอ่ะบรรทุกแล้วโคตรต่ำเลยอ่ะโอ้โห เอ้ยเอ้ย โอ้โห พอบรรทุกแล้วจะต่ำเลยคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โหเร่งตลอดเวลา โอ้โห เหยียบคันเร่งตลอดเวลานะผมยังไม่ได้ปล่อยคันเร่งเลยนะเนี่ย ถ้ามันลากเกียร์แบบนี้มันจะไปไหวนะผม รถไถบางอันรถ ไอ้10 ล้อบางคันแม่งมันไปสับเกียร์ อย่างคันนี้มันลากเกียร์ดีถือว่าดีนะผมลากเกียร์อ๋อนี่มันเป็นเกียร์ดีไง บางคันมันเป็นเกียร์ manual นะมันสับเกียร์เองมันก็เลยแบบกระตุก โอ้ผมไม่ได้ไปนู่นนะครับผมไม่ได้ไปนู่นนะผมจะเลี้ยวนี่ เอาละ ลงน้ำซะด้วย โอ้ยสะพานสะพาน ลุยน้ำไปเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ยเอายังไงเอายังไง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  เอายังไงเอา เอ้ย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  โอ้โหโอ้โหเอายังไงเอา ยังไงยังไงโอ้โหเกือบไม่รอด เกือบไม่ไหวเขาคุณผู้ชม โอ้ เยอะเอายังไงเอายังไง ยังไงเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไง เอายังไงเอายังไง เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วพี่น้อง จ๋า โอ้ยยังไปได้เรื่อยๆนะผม โอ้ยังได้เรื่อยๆยังได้เรื่อยๆยังได้เรื่อยๆ โอ้ แต่ผมมองว่าเหนื่อยมากนะมันเหนื่อยมากนะครับผม เหนื่อยมากเลยเนี่ย เหนื่อยจัดเหนื่อยจัด โอ้โห โอ้โห โอ้ ดูล้อดิโอ้ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ โอ้ดูยางมันปั่นดิ โอ้ โห ผมว่ายางมันปั่นแบบ จิ๊ดผมว่าร้อนเลยเนาะคนอย่างนี้เนาะ เนี่ยโอ้โหสายแบกของแท้ครับต้องอย่างนี้ครับผม มันต้องพ้นคนนี้จริงๆครับคุณผู้ชมครับ สายแบกของแท้มันต้องอย่างนี้นะครับผม โอ้โห เอาลงเนินอีกเอาโอ้นี่ลงรัวๆเลยว่ะ ลงเนิน ลงเนินยังต้องเหยียบคันเร่งอ่ะ เหยียบส่งดิเหยียบคันเร่งส่งดิ เนินนี่ไหวไหมเลย ส่งไปส่งไปส่งเอ้ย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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยส่งส่งส่งนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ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  โอเคมันต้องพอดุกันดี ไปเลยครับผมเรียบร้อยครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้โอ้โหมันเล่นกันมันจัดอะวิดีโอนี้ได้ยินแต่เสียงรถอะคุณผู้ชม โอ้โห ได้ยินแต่เสียงรถ สุดยอดสุดยอด สุดจีประหลัดจ๋อนะครับผม โอ้โหเหยียบกันแบบเครื่องแบบกระหึ่มเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่เงียบกิ๊บเลย <laughs> เฮ้ย เงียบกิ๊บเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห โอ้โหถือว่าเอามาไหวนะผมแต่ว่าก็เอามาแค่แม่นะครับลูกไม่ไหวนะครับผมโอ้แต่ก็ได้มันกันนะผมสวัสดีครับ